อ่ะกราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านครับสองวันหวยออก นะครับประเดิมไปแล้วนะครับสามคลิปตัวเลขแนวทางนะครับ สายด่วนวันหวยออกซองวันหวยออกน้องนิชา คงเหลือนะครับน้องอลิสาล่างอย่างเดียวแล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายปู่โคราชนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับ แอดวิไลจะนำเสนอนะครับปู่โคราชก่อนนะครับ อ่ะเสาร์นี่เสาร์วันหวยออกถือว่าปล่อยรั่วๆกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็สรุปไปแล้วตัวเลขสำนักที่ชนกันนะครับเมื่อวานนี้ แอดวิไลก็สรุปไปแล้วได้อันดับหนึ่งถึงอันดับสามนะครับที่แอดวิไลก็บอกไป นะครับอันดับหนึ่ง เก้าห้าเม็ดเดียวอันดับที่สองครับก็คือ เป็นประวัติศาสตร์ชนกันถึงสิบเอ็ดชุด นะครับเป็นประวัติศาสตร์ที่แอดวิไลทำคลิปตัวเลขแนวทางมานะครับ อ่าก็คือนะครับหกสามศูนย์แปด เจ็ดสามนะครับเนี่ย เจ็ดสามแล้วก็ เก้าสามเก้าเจ็ด ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้าห้า ศูนย์เก้าห้าหนึ่ง แล้วก็สามศูนย์ นั่นคืออันดับที่สองนะครับมีสิบเอ็ดชุด ถือว่าชนกันเป็นประวัติศาสตร์เลยอันดับสามครับมีเจ็ดชุด หนึ่งห้า อ่ะขออภัยครับหนึ่งสี่ ห้าสอง สามเก้าศูนย์สาม อ่ะศูนย์สามสามศูนย์นี่สามศูนย์จะอยู่อันดับสองนะครับศูนย์สามจะมาอยู่อันดับสาม ศูนย์หก ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับนี่คืออันดับสามที่แอดวิไลสรุปไปเมื่อวานนี้ เอามาอ่านย้ำให้ เอฟ ซี ได้ฟังกัน สรุปไปแล้วเมื่อวานนี้ สำหรับตัวเลขที่ชนกันนะครับ ทุกสำนักที่ทางช่องเฮาได้นำเสนออยู่นี้เอามาคัดสรรใส่กันนะครับสรุปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง นะครับ เอาครับมาคลิปนี้นะครับ คลิปที่สี่ของเสาร์วันหวยออกแอดวิไลจะประเดิมต่อเนื่องกันไป แบบรั่วๆกันเลย นะครับ อาคลิปนี้จะเอาเป็นปู่โคราชก่อนนะครับเดี๋ยวน้องอลิสาเดี๋ยวต่อจากปู่โคราชเลยนะครับ จะปล่อยให้เบิดในเสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะ พาลูกบ้านไปเอาไม้มาทำแค่ทำเตียงนะครับ สรุปปู่โคราชนะครับโค้งสุดท้ายปู่ส่งมาให้ ดวนดวนสบาก็ส่งมาให้ดวนดวน เป็นใช้สายงานของชบานะครับเป็นสายงานของชบา ปู่โคราชนะครับ ปู่โคราช สิบหก ตุลาคม หกแปด แนวทางนะครับเป็น ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ อ่าชุดสรุปเด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ชุดสรุป อ่าเป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี แนวทางของปู่โคราชนะครับ สูตรมัดรวม อ่าเรียบร้อย ตามที่จริงปูทรงมานะครับ ปูจะทรงมาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี จะบอกให้ เอฟ ซี ฟังสำหรับแนวทางของปู่โคราชเพราะว่า เคยไปสัมภาษณ์สดๆปูนะครับ ปูจะตัดออกเบิดนะครับ ปูจะทรงมาตัวเน้นย้ำจะวงกลมมาแค่สองคู่แต่ตัวที่ปูตัดแอดวิไลก็จะลงให้นะครับจะลงให้ ให้ เอฟ ซี ได้เปรียบเทียบกันนะครับ อ่าเพื่อ บางเที่ยบางที่นี่ปูนี่ตัดแม่นขนาดนะครับตัดตัวใดออกตัวนั้นนะครับก็เลยแอดวิไลจะจะลงให้ที่ปูตัดถิ่มจะมีอยู่สี่ชุดนะครับจะมีอยู่สี่ชุดที่ปูตัดถิ่ม อ้าวน้องแม่ข้ามน้องผู้ผาออกเรือบานบินบินวอดเลย เอฟ ซี อ่า เพิ่นเอาแม่งข้ามหรือว่าอันภาภาษากลางเอิ้นแม่งอย่างผมก็บ่รู้นะแม่งตัวที่เขาเจ้าเอาส้นกันเป็นเขา ภาษาภาคกลางบ่รู้ว่าเรียกอีหยัง อ่าออกกล้องแล้ว เอฟ ซี บินเลยบินว่อนเลย อ่าเพิ่นเอามาไว้นี่นะครับเนี่ย บินเลยวันเดียวเอฟอ่ะแอดวิไลจะเอามาให้เบิ่ง อ่ามามามาเขามาเขาปุ้ง อ่า นี่ครับได้แล้ว อืมน้องผู้ผา อืมตอนนี้ก็ แม่นตาครับเลี้ยงนี่ครับน้องผู้ผาเพิ่นเอามาเลี้ยง เนี่ย ทางอีสานเอิ้นแมงข้ามนะครับเนี่ย เอาอ้อยให้กินนะครับเนี่ย เพิ่นบอกว่าอีตาเบิ่งดีๆเด้อบาลา บาลาสิไปกรุงเทพเพิ่นว่า เลี้ยงให้บักลาดีๆเด้อซั่นนะครับ เอาอ้อยให้กินเพิ่นก็สิมานำไฟฟ้านะครับอยู่ศาลาเปิดไฟไว้ มาแล้วก็เพิ่นก็จับมาเลี้ยง พอตกนานี่นางตกนานี่น้องผู้ผาก็จะเลี้ยงตลอดนะครับ เลี้ยงแล้วก็ตายไปซื่อๆนี่นะครับตามภาษา เด็กหน่อยนะครับเป็นเลี้ยงไว้ซื่อๆก็ตายไปน้ำมือละโตสองโตกระโดนอยู่ครับจังตาย นะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ วิ่งแปดกับหนึ่งนะครับแปดกับหนึ่งเด้อครับ แปดกับหนึ่งนะครับชุดสรุปโค้งสุดท้าย ปู่โคราช ตัวที่เน้นย้ำนะครับแอดวิไลจะเขียนตัวที่ปูวงกลมมาสองคู่ก็คือ แปด เก้า แปด ศูนย์ นี่ครับ นี่คือปูปูเน้นย้ำมาก สองคู่นี่ ตัวที่ปูตัดแต่ว่าปู F F F C นะครับตัวที่ปูตัด แต่ว่าแอดวิไลจะเอามาลงให้เบิ่งคือเก่านี่คือตัวที่ปูตัดนะครับ จะมี สี่แปด แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง สำหรับผู้มักผู้สอบก็สามารถจัดได้นะครับแล้วก็สี่หนึ่ง สี่ชุดนี่ปูจะตัดนะครับปูจะขีดตัดเลยแต่ว่าแอดวิไลเอามา ลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับ เพื่อ เอฟ ซี ท่านใดมักชอบนะครับในสี่ชุดนี่สี่แปด แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งนะครับก็คือปูตัดแต่ว่าแอดวิไลเอามาลงให้เบิ่ง นะครับไม่แน่บ่นอนอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ สรุปด่วนนะครับสรุปด่วนเช้าวันหวยออกเลยนะครับ สรุปวันที่สิบหก อ่าเนี่ยเขียนผิดแล้วครับ สิบหก ตอคอรีบไลค์กัน เพราะว่าตอนนี้เวลาตีห้ากว่าแล้วเดี๋ยวแอดวิไลจะ ไปประชาสัมพันธ์หอกระจายเข้าก่อนนะครับ อาจารย์จะไป นะครับ เอาใหม่นะครับ อาครับแปดเก้าแปดศูนย์นะครับนี่คือสรุปปู่โคราชฝากแชร์ออกไปนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ฮู้ได้เห็นนำกันจากลากันไปคลิปนี้ คลิปหน้าของน้องอลิสาล่ออยู่ล่างอย่างเดียวสวัสดีครับ